หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงพ่อพ่อแม่แม่ ทั้งสองบ้านถึงโกรธกัน พอดีว่ามีพี่คนหนึ่งส่งแคปภาพตอนไลฟ์สดสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนมาให้ ดิฉันเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง สามารถทะเลาะกันได้ขนาดนี้ พวกเรากำลังรุมสาปแช่งคุณ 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 ให้คุณไม่ได้ตายดี ให้คุณ พิการก่อนตาย ให้คุณ มีอันเป็นไปแบบชิบหายวายวอด ไม่ได้ตายดีแบบปกติ ขอให้ตายทั้งโคตร ขอให้ตายทั้งโคตรเหง้าศักราช เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อความละกันนะคะ ไม่ได้มีเจตนาเพื่อจะให้เกิดการทะเลาะกัน แต่ว่าอยากให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้หลังจากนี้มีสติมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าช่องนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้สองบ้านฮักรักกันได้ ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าจะลองลงคลิปนี้ไปก่อน แล้วก็ลองดูผลลัพธ์ก่อนละกันนะคะ นี่ถือเป็นตัวอย่างค่ะของหนึ่งข้อความที่เกิดขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าเป็นข้อความ ที่ช่องใหญ่กำลังไลฟ์สดค่ะ มีเป็นกลุ่ม ของอีกหนึ่งบ้านที่มาพิมพ์ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของอีกหนึ่งบ้านจริงๆหรือเปล่า แต่มันเป็นข้อความในลักษณะนี้ที่เกิดขึ้น ข้อความนี้ค่ะ เป็นข้อความที่พิมพ์ว่า เล่าให้ฟังเพื่อนๆ วันนี้ไปตลาดนัด เจอนักร้องตลาดนัดเสียงไหล มือพิการ น่าสงสารมากเลยทำบุญไปหนึ่งร้อย แรงสัสๆเลยอะไอ้เหี้ย แรงมาก จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ สามารถพิมพ์กันได้แบบนี้เลยเหรอ คือเอาเอาง่ายๆก่อน ตอนนี้ตั้งตน เอาพวกคนทุกคนใจเย็นๆก่อนนะ ทุกคนทำความเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ สมมติว่านี่ไม่ใช่ สองบ้านหักทะเลาะกันนะ เป็นใครก็ไม่รู้มาพิมพ์อ่ะ แล้วเราไปเจอข้อความแบบนี้ตอนเพจหลักกำลังไลฟ์สดแล้วพิมพ์ว่าเล่าให้ฟังเพื่อนๆ วันนี้ไปตลาดนัดเจอนักร้องตลาดนัดเสียงไหล มือพิการน่าสงสารมากเลยทำบุญไปหนึ่งร้อย เอาเป็นว่าไม่รู้ละกันว่าต้นเหตุว่าคนเนี้ยคืออยู่บ้านฮักไหนด้วยก็ตามนะ ไม่ไม่รู้ แต่แค่อยากจะบอกว่า ต้องถูกเลี้ยงดูมาขนาดไหนถึงสามารถบูลลี่คนได้ขนาดนี้อะ ชีวิตต้องขาดความอบอุ่นขนาดไหนพ่อแม่ไม่รักหรือเปล่าหรือการศึกษาเข้าไม่ถึงหรอถึงสามารถที่จะพิมพ์ข้อความแบบนี้เพื่อที่จะบูลลี่คนอื่นได้อะ ต่อให้เรื่องนี้ไม่ได้พูดว่า คนที่พูดถึงคืออุ๋งอิ๋งก็ตามนะแต่ถ้าพูดถึงว่าคุณไปตลาดนัดจริงๆแล้วคุณไปเจอแล้วคุณเอามาเล่าให้ฟังอ่ะ คุณพูดเพื่ออะไรวะ พูดเพื่ออะไรนี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ คือต้องการอะไรจากสังคมนี่ไม่ไม่เข้าใจจริงๆเจตนาที่ต้องการที่จะพูดอ่ะ คือต้องการให้ ให้ทุกคนรู้ว่ามึงสูงส่งกว่าคนอื่นเขาหรอ คือต้องการพูดให้ทุกคนเขารู้ว่าตัวตัวเองแบบประเสริฐมากๆหรอคะ หรือว่าต้องการที่จะทำให้เกิดการแตกแยก เกิดการที่จะ discredit นักร้องเสียงไหลคนนี้หรอคะซึ่งนักร้องเสียงไหลดิฉันไม่รับนะเพราะลูกสาวกูร้องเพลงเพราะมากอีสัตว์ ลูกสาวกูร้องเพลงเป็นล้านวิว ลูกสาวกูร้องเพลงเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ ล้านวิว ไม่รับค่ะขออนุญาตไม่รับ ค่อนข้างจะแรงพอสมควรแต่อยากจะบอกให้เลยนะว่า เวรกรรมมันมีจริง ให้หน้าที่ของเวรกรรมเนี่ยมันทำหน้าที่ไป การที่ดิฉันขึ้นมาทำคอนเทนต์นี้ไม่ได้ต้องการทำคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดวิวแต่ดิฉันทำคอนเทนต์นี้เพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่าการที่เรารู้เท่าทันสื่อมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อการใช้โซเชียลมีเดียในทุกๆวันนี้ เพราะว่าการที่เรายังปล่อยให้ลักษณะของคอมเมนต์บูลลี่แบบนี้มันทำร้ายใครก็ตามอ่ะ มันไม่มีวันเป็นเรื่องที่ดีได้เลยเว้ย จิตใจมึงโคตรเหี้ยเลยอะ คืออยากจะบอกว่าวันตอนนี้มึงอาจจะดูคลิปนี้อยู่พร้อมกับบอกกับตัวตัวมึงเองว่า ประสบความสำเร็จแล้วมีช่องช่องหนึ่งเอาข่าวมันไปพูดแล้วแฟนคลับมาโจมตีก็ตามอ่ะ แต่อยากจะบอกให้เลยนะว่า พวกเรากำลังรุมสาปแช่งคุณ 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 ให้คุณไม่ได้ตายดี ให้คุณ พิการก่อนตายให้คุณ มีอันเป็นไปแบบชิบหายวายวอดไม่ได้ตายดีแบบปกติขอให้ตายทั้งโคตรขอให้ตายทั้งโคตรเง่าศักราช ครอบครัวไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองเพราะอะไรรู้ปะ การที่เราเอาศักดิ์ศรีของเราไปแลกกับคุณน่ะ เราแค่อยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นเวรกรรมจริงๆ แล้ววันเนี้ยที่เราพูดเหมือนเมื่อกี้ ดูแอบโรคจิตนิดๆก็ตามก็เหอะ แต่อยากจะบอกให้ว่า เราแค่อยากจะบอกคุณว่า มันคุณไม่ควรทำกับใครที่ไหน ต่อให้มันไม่ใช่สังคมแฟนดอม หรือว่ามันไม่ใช่สังคมศิลปินน่ะ การที่คุณทำแบบเนี้ยมันคือเวรกรรมนะเว้ย แล้วเราอ่ะไม่ได้อยากจะเอาความคุณงามความดีของเหล่าแฟนคลับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไปเพื่อที่จะโจมตีใครก็ตามอ่ะ อย่างหนึ่งเลยต้องทำความเข้าใจกันให้มากๆเลยนะ ว่าคอมเมนต์แบบเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ใครให้ใครดีเลยอ่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ต่อให้ต่อให้เรื่องเนี้ยคุณไม่ได้พาดพิงใคร คุณแค่อาจจะพาดพิงแค่นักร้องเสียงไหลที่อยู่ในตลาดนัดก็เหอะ แต่ถ้าสมมติว่าแล้วนักร้องเสียงไหลที่อยู่ในตลาดนัดเขาผิดตรงไหน ฉันถามหน่อย ต่อให้นักร้องเสียง ซึ่งกูบอกเลยว่ากูไม่รับ เรื่องนี้กูไม่ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นอุ๋งอิ๋ง เพราะมันไม่มีมูลของความจริงเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือลูกสาวกูเก่งมาก และลูกสาวกูดีมาก และอย่างหนึ่งที่มึงพิมพ์มาแบบเนี้ย มันคือต้องการอะไรจากสังคม ท้ายที่สุดค่ะ ขออนุญาตสาปแช่ง ขอให้ชีวิตพบเจอแต่ความย่อยยับ ขอให้ชีวิตพบเจอแต่ความพินาศสันตโล ขอให้พบเจอแต่เรื่องราวที่เลวร้ายในชีวิต ขอให้ไม่มีวันที่ดี ขอให้ไม่มีความสุข ขอให้ชีวิตอยู่อย่างไร้จุดหมาย ขอให้ชีวิตพบเจอแต่เรื่องเลวร้าย ไม่มีวันได้ผุดได้เกิด ชาติหน้าตายไปก็ขอให้ได้เป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน หวังว่าชาติหน้าจะไม่ได้เจอกันนะคะ